เจอกันแล้วครับเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับรางวัล Emmy Award
อืม
รางวัลของซีรีส์นั่นเอง
ใช่เรียกว่าเป็นเหมือนออสการ์ของวงการซีรีส์
ใช่เลย แต่ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องออสการ์ของวงการซีรีส์นะ ขอแซวก่อน
อืม
มีใครได้ดูตัวอย่าง Home Sweet Home ยัง
อ่า <laughs> ผมดูแล้วผมบอกเลยว่านี่สินะผลของการใช้เครื่องตาคีเจเนซิสมากเกินไป
เย้ยกูไม่ไหววะคือต้องบอกเลยนะกล้าพูดนะว่าตัวอย่าง Home Sweet Home อะแม่งดีกว่าตัวอย่างตาคีเจเนซิส 100%
มันเรียกว่าทำตามสูตร
มาตาม สูตร101เลย
อืม
บอกแบบ pattern เรื่องโชว์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เห็นตอนท้ายแบบแม่งตามตำราทุกอย่าง
อ่า อืม
แต่คือมันเลยทำให้กูเห็นว่าเชี่ยหรือหนังมันจะเหี้ยจริงๆวะ
มันดูเละเทะไปหมดเลย
หนังมันดูเละเทะมาก
มีทั้งไททันมหึมา
Ancient One นี่กูติดมาก
เออเอนเชียนวัน
กูติด Ancient One มากแม่งหลุดแบบหลุดที่เหี้ยแล้วมาพูดว่าเนี่ยนะคุณช่วยเขาทำพิธีเลือดสำเร็จ
อืม
และได้เปิดประตูนรกแล้ว
อ่า
แบบอะไรของมึงวะ ไอ้เชี่ยบัวโอ้ยหนังมึงอะไรวะเนี่ย
อืมแต่มีนี่ด้วยนี่บิลลี่บุชเชอร์เป็นตัวร้ายอะ
บิลลี่บูเชอร์ มาทรงนั้นเลยท่าใกล้ๆกันเลย
เออ ใช่
ท่าใกล้ๆกันเลยท่าใกล้บูเชอร์เลยแต่คือพี่คิดว่ามัน คือต้องบอกว่า first impression
อืม
ระหว่างตัวอย่างกับผมกับพี่นะเชื่อแม่งแย่มากไม่รู้สึกว่าแบบ มึงจะให้กูดูอะไรวะ
อ่า
คือพอ get concept เรื่องแล้ว
อืม
ว่าจะเป็นแนวไหน
อ่าแบบ
ไม่เหมือนไอ้ตาคีนะที่ไม่ get เหี้ยเลย
อ่า
อันเนี้ย get ละ แต่ คือกูคิดว่ากูเข้าไปดูแล้วกูว่าแม่งเละแน่ๆแบบ คืออันเนี้ยกล้าพูดอย่างหนึ่งว่าเชี่ยทำไมกูรู้สึกว่าหนังมันจะเชี่ยมากๆวะทำไมหนังมันจะต้องแย่มากๆวะ
มันดูว่าฟอร์มเกรดบียังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้โหกูให้เกรด C เลย
<laughs>
ได้เจ๊ถ้ามี D dog นี่มึงเอาไปแดกเลย
อืม
คือมันดูเละเทะมั่วซั่วไปหมด
อืม
ดู cringe ด้วย
อ่าใช่
กูถามจริงใครเป็นคนอยากเอา Ancient One ใส่เข้ามาวะ
นั่นน่ะสิแต่เห็นว่าไอ้นี่ค่ายเกมที่สร้างเกมอะอย่างอี d ซิลอย่างเงี้ยเขาก็ไปคุมงานสร้างเองด้วยนะ
มันคุมอะไรออกมาวันนี้เนี่ย
เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าไอเนี่ยมันเป็นบทของแบบเกมภาคสามที่จะทำแต่ไม่ได้ทำอย่างเงี้ย
คือมันความรู้สึกเหมือนอะไรปะเหมือนมึงอยากทำหนังแอคชั่นไซไฟอะ
อืม
แต่ว่าแบบ ต้องทำโปรเจกต์เนี้ย
อ่า
ก็เลยต้องใช้ชื่อ Home Sweet Home แล้วก็ต้องมีผีแต่คือความจริงแล้วไม่ได้อยากทำแบบแอคชั่นไซไฟแบบบะหือมาแบบตาคีเจเนซิสอะ
อ่า ใช่ อ่า
เหมือนมึงโดนบังคับโดนบีบคอว่าเอ้ยมึงต้องทำเรื่องนี้แล้วเข้าใจไหม
อืม
แต่ความจริงแล้วอยากทำอย่างอื่น มันให้ความรู้สึกแบบนั้นเลย
ใช่เพราะรู้สึกว่าผีมันไม่น่ากลัวเลยอย่างไอ้ผีเบลอย่างเงี้ยมาแบบไม่มีความน่ากลัวเลย
คือรู้สึกว่ามันเป็นแค่แบบกิมมิคเฉยๆนี่คือผลของการใช้เครื่องตาคีเจเนซิสสินะ
อืม อืม
เชี่ยกูไม่ไหววะเหี้ย Home Sweet Home แม่งแย่มากใครยังไม่ดูนะไปดูก่อนแล้วจะบอกเลยว่าโคตร cringe
อืมเขายังเก็บไอ้นี่ตัวละครลับที่โผล่ในเกมอ่ะผีราตรียังไม่มา
อีลาตียังไม่มาอีลาตียังไม่มา
อาจจะน่ากลัวก็ได้
โอ้แต่ไอ้เชี่ยมึงเปิดขนาดนี้กูบอกเลยอีลาตีกูไม่สนใจแล้ว แม่งไปเวฮาหมดแล้วตอนนี้แม่งไปเวฮาหมดแล้วแล้วบทพูดแม่ง
อ่า
cringe มาก
อืม
เฮ้ย เป็นน่าเป็นห่วงอีกเรื่องนึง
อ่าใช่
อันนี้ห่วงกว่าตาคีเจเนซิสอีก
อืม
ตาคีเจเนซิสแค่ดูตัวอย่างไม่รู้เรื่องแต่คิดว่าหนังข้างในมันน่าจะโอเคแล้วคุณต้นก็ไปดูมาแล้วแล้วก็คิดว่าดีแต่ว่าเรื่องนี้
อ่า ใช่
คือ กูไม่ห่วงตัวอย่างกูห่วงหนังจริงๆเนี่ยแหละกูห่วงหนังข้างในของมึงเลย
กรีนบนอ
กลิ่นมันออกโอ้โหโชยมาเลย ก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับยาย่าของเรา
อืม
ยังไงเราก็ต้องให้กำลังใจยาย่าอยู่แล้วใช่
ใช่ ตอน
สาวงานบ้านไทย
ตอนนี้ยาย่าคงอยากไปอยู่กับธี่หยดกับณเดชน์แล้วแหละ พี่แบรี่เอาหนูไปด้วย
ทำไมไม่พาแฟนตัวเองไปเล่นด้วยวะเอ้ยปล่อยให้มาเล่นไอ้หนังเวนี่ได้ไงวะเนี่ยแต่อะไรรอดูไว้ก่อน อาจจะดีก็ได้อาจจะมันแบบบ้าบอไปเลยก็ได้
แต่อย่างแรกเขาอาจจะหลอกเรา
อาจจะหลอกเราไอ้เหี้ยแต่หลอกได้น่าเชื่อมาก
อืม
หลอกแบบหลอกกูได้เต็มๆ
อืม
แต่ว่าอาจจะดีก็ได้รอดูไปก่อน
ใช่
ยังไงเกี่ยวกับหนังไทย เราต้องสนับสนุน
อืม
เสมอถึงแม้มันจะเหี้ยก็ตาม
อันนี้ไม่จะเรียกหนังไทยก็ไม่ถูกเขาเรียกว่าหนังฮอลลีวูดแล้ว
แต่เอาฮอลลีวูดดีเดี๋ยวฮอลลีวูดดีกูจะด่าให้เต็มข้อเลย
อ่า
กูจะด่าให้กลับบ้านไม่ถูกเลยมาเข้าเรื่องหลักดีกว่า
อืม
รางวัล Emmy Award
อ่าใช่ครับ
กลับมาที่รางวัล Emmy Award ดีกว่า รางวัล Emmy Award คือรางวัลสำหรับซีรีส์ถูกไหมคุณต้น
อ่าใช่ครับก็เหมือนเป็นของ Academy Award นั่นแหละคล้ายๆกันเลย
ใช่แต่ว่าเป็นซีรีส์
ใช่
แล้วก็ซีรีส์ที่ได้ที่หนึ่งก็คือ The Acolyte
อ่าใช่อันนี้ยกอวยยศให้ก่อน
โอ้ยยศได้ก่อน ที่หนึ่งในใจ
เพราะว่ามันไม่ติดโผใน <laughs> Emmy Award เลย
มันจะไปติดอะไร เชื่อกูดิกรรมการยังไม่ได้ดูเลย
<laughs> นั่นน่ะสิ
กรรมการยังไม่ดูเลยเนี่ย Acolyte อ่ะเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
อืม
Acolyte ไม่เกี่ยวนะครับ Acolyte ไม่ติด
เรายกให้เป็นพิเศษตำแหน่งพิเศษได้ไป
เราจะเป็นพิเศษ ในใจ
ขวัญใจช่องเรา
Movie Empire เสมอไป
ใช่
เหมือนในมีมสเนปอะตลอดไป
อืม
ตลอดไป
รักอโคไลท์ตลอดไป
รัก Acolyte ตลอดไปมาเข้าเรื่องเนี่ยอ่ะคุณต้นจัดเลย
โอเคฮะก็ขอแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายนะก็ซีรีส์เนี่ยเขาจะแบ่งหมวดหมู่มันจะแปลกๆมันจะไม่มีแนวแอคชั่นมีอะไรนะส่วนใหญ่จะแบ่งเหมือนเป็นประมาณ3แนวด้วยกันก็คือแนวดราม่าแนวตลกแล้วก็แนว limited series
กูถามจริงนะ คือซีรีส์มันก็มีแนวมากกว่านี้เยอะแยะเลยทำไมมึงมีแค่นี้วะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรอ่ะมาต่อ
ก็คือมาที่หมวดแรกคือหมวดซีรีส์ดราม่านะฮะซึ่งซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยมเนี่ยก็คือซีรีส์ Shogun จาก Disney Plus นะ
Shogun คือ Shogun อ่ะเป็นซีรีส์ที่เขาบอกว่าดีมากนะแต่ว่ายังไม่ได้ดูอ่ะ
ใช่ มาให้ผมมาดูสองสามตอนแล้วมันก็เห็นมันจะ feel การเมืองจ๋าๆอยู่เลย
มันการเมืองจ๋าเลยเขาบอกว่ามันคือ Game of Thrones
อืม
ของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ใช่
คือถ้าใครชอบแนวนี้ชอบพูดกันเยอะๆแล้วฉากแอคชั่นแบบตาตึงมันสูตรเดียวกันเลยเนี่ยเขาบอกมันคือสูตรเดียวกันเลย
อืม
ว่ามันพูดการเมืองกันเยอะๆแล้วพอมีฉากแอคชั่นทีก็แบบขนลุก
อืม อืม
แอคชั่นไม่เยอะนะแต่แอคชั่นเยอะแอคชั่นออกมาทีคือขนลุกแบบ Game of Thrones เลย
ใช่เขาบิ้วมาดีอ่ะ
เราบีดีส่วนผู้เข้าชิง
ฮะ
ก็มีทั้งแบบว่า Fallout
อ่าใช่
Fallout มันอยู่ในดราม่าได้ยังไงวะ
ก็มันมีส่วนดราม่าอยู่เขาจัดไง
มึงมีสาขาแค่นี้แหละจริงๆมึงเลยเอา Fallout มาใส่
ใช่สาขามันน้อยไงก็เลยเอามาใส่เพราะว่ามันจะมีแบบอย่าง The Crown อ่ะเนี่ยเข้าใจได้ The Gilded Age The Morning Show Mr. and Mrs. Smith
Mr. Mrs. Smith ขอพูดหนึ่งเห็นติดหลายรางวัลเลยแต่ว่าได้เข้าชิงอย่างเดียว
อืม
Mr. Mrs. Smith เนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้างดีนะมันเป็นดราม่าไม่ใช่แอคชั่น
อ่า
มันเป็นดราม่านำแล้วแบบเป็นเรื่องในชีวิตครอบครัวเป็นหลักลึกซึ้งอยู่แต่ว่า
ใช่ อืม
DI มึงก็จ๋ามาก
เข้มจ๋าเลย
DI มึงชัดไปหน่อยว่ะแบบ ก็เสียดายเหมือนกัน คิดว่าถ้ามีเวลาจะย้อนกลับไปดูแต่ว่าก็
อ่า
DI มันเตะตาไปนิดนึงก็เลยแบบชั่งใจ
ฮะ นะฮะ
ชั่งใจ
แล้วก็ผู้เข้าชิงคนอื่นๆก็ยังมีแบบ Slow Horse แล้วก็ Three Body Problem เหรอ
Three Body Problem นี่ค่อนข้างดี
อืม
ถ้าใครไม่รู้จัก Three Body Problem สามารถไปดูได้ครับช่องเรามีรีวิวไว้แล้ว
อ่าใช่ฮะ
เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างดีเป็นวิทยาศาสตร์
เป็นไซไฟที่แบบอิงจากวิทยาศาสตร์ที่มันเกิดจริงๆในโลกอ่ะ
เรื่องย่อก็คือเอเลี่ยนจะบุกโลก
อืม
ในอีกกี่ร้อยปีนะ
300 ปีนานอ่ะ
นานอ่ะแล้วมันก็เลยส่งเขาเรียกว่าส่งสัญญาณมาเพื่อมาขัดขวางการเจริญก้าวหน้าของมนุษยชาติ
ใช่
ก่อนที่มันจะมาถึงแค่นั้นแหละแต่เรื่องมันก็มีประมาณนี้
แต่มันสนุกมันแบบใครชอบแบบอะไรที่มันเป็นไซไฟวิทยาศาสตร์จ๋าๆเนี่ยน่าจะอินกับมันได้
ใช่ใช่ เนี่ยดูจากผู้เข้าชิงทั้งหมดแล้ว Shogun เถอะ
อืม
มึงไม่มีใครแบบเป็นคู่แข่งมันได้เลยจริงๆสมม
นะ ก็เรียกว่าสมมง อ่า
งเลย
ทีนี้มาดูดารานำชายของหมวดดราม่ายอดเยี่ยมแล้วกันนะ คนที่ชนะก็คือพี่ฮิโรยุกิซานาดะหรือพี่ชินเนะของเรา
<laughs> ก็มาจาก Shogun อีก
ใช่
ชิเน่ ตายหาย ชิ
ตายทุกเรื่อง
ตายหาย
อันนี้เขาก็นำไง
อันนี้เขานำแล้วไม่รู้ว่าในเรื่องตายหายหรือเปล่า
<laughs> อยู่รอดได้นาน
เดี๋ยวรอดูใครยังไม่ได้ดูลองไปดูนะครับเดี๋ยวพอดูคลิปนี้จบแล้วพี่คิดว่าอาจจะลองดูสักหน่อย Shogun
ใช่ซึ่งไอ้ที่เขาแบบเอาชนะผู้เข้าชิงคนอื่นนี่เรียกว่าคนอื่นนี่ก็ตัวตึงทั้งนั้นเลยนะ อย่างแบบไอดิสเอลบาจาก Hijack โดนัลด์โกเวอร์จาก Mr. and Mrs. Smith วอลตันก็อกกินจาก Fallout แกรี่โอแมนจาก Slow Horse และโดมินิกเวสจาก The Crown
Fallout ก็คือไอตัวกูใช่ไหม
ใช่
เออนี่ขนาดแกแต่งหน้าซะจนไม่รู้เรื่องว่าเป็นใครนะเนี่ยแต่ว่า
นะ
character แกชัดมาก
ชัดเจนเล่นดีมาก
ชัดมาก ชัดมาก
อ่ะส่วนดารานำหญิงดราม่ายอดเยี่ยมเนี่ยก็ได้แก่แอนนาซาวอิจาก Shogun เช่นกันนะ
มึงก็ Shogun เหมือนเดิม
ใช่
ก็บอกแล้วมันไม่สูสีเลย Emmy Award รอบนี้ไม่สูสีเลยรู้สึกว่าแบบมันห่างอ่ะ เข้าใจปะมันไม่มีแบบตัวหลุดๆมาแบบ Prison Break Breaking Bad อะไรพวกนี้มันแบบไม่มีอะไรมาเทียบกันเลย
อืม อ่ะ
มันก็เป็น Shogun อยู่แล้ว
ใช่
ใช่เป็น Shogun
ซึ่งเธอก็เอาชนะแบบคนอย่างแบบเจนนิเฟอร์อนิสตันจาก The Morning Show แคลรี่คูนจาก The Gilded Age มายาเออร์สกินจาก Mr. and Mrs. Smith อิเมลดาสตอนตันจาก The Crown รีสวิสเตอร์สปูนจาก The Morning Show
The Morning Show ติดหลายอันมากนะ
ใช่
บอกก่อน The Morning Show หาดูได้ทางไหนนะ
Apple TV ฮะ
Apple TV ติดเยอะมากนะในรอบนี้
ซีรีส์เขาคุณภาพเยอะแต่ว่ามันรู้สึกว่าการตลาดเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
ใช่แล้วก็ The Morning Show เกี่ยวกับเรื่องของว่าพิธีกรตอนเช้า
ใช่
มาเขาเรียกว่าอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูมาเจอกันตัวเดือดกับตัวแม่มาเจอกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพยายามจะซัดแย่งซีนกันนี่คือเรื่องของ
ใช่ อืม
The Morning Show
ใช่ฮะแล้วทีนี้มาที่รางวัลดาราสมทบชายดราม่ายอดเยี่ยมฮะได้แก่คุณบิลลี่คูดรับจาก The Morning Show ฮะ
มาอีกแล้ว The Morning Show คือจะเห็นซ้ำๆกันหน่อยนะผู้เข้าชิงทุกรายการจะมี Mr. and Mrs. Smith
อืม
แต่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแปลกใจเหี้ยไปไกลแต่
ใช่ <laughs>
The Morning Show เนี่ยเป็นอันที่น่าสนใจมากเข้าชิงเยอะมากและก็ได้รางวัลไปด้วย
อืม ซึ่งพี่บิลลี่เนี่ยก็เอาชนะคุณอย่างแบบธนาโนบุอาซาโนะจาก Shogun จอห์นแฮมจาก The Morning Show มาร์คดูบลัสจาก The Morning Show ทาเคฮิโรฮิระจาก Shogun แจ็คโรเดนจาก Slow Hot และโจนาธานไพรซ์จาก The Crown
แม่งเหมือนชิงกันอยู่ไม่กี่เรื่อง
ใช่
เหมือนซัดกันเอง
ตึงกันไม่กี่เรื่องอ่ะ
ตึงกันอยู่ไม่กี่เรื่องใช่
แล้วก็มาที่สมทบหญิงดราม่ายอดเยี่ยมครับคนที่ชนะก็คืออลิซาเบธเดบิกกี้จาก The Crown ที่รับบทเป็นเจ้าหญิงไดอาน่า
ไม่แป ลกใจไม่แปลกใจ
เธอโดดเด่นมาก
พี่ ดูมานิดนึงแล้ว The Crown ตอนเจ้าหญิงไดอาน่า แต่ไม่ค่อยชอบนะรู้สึกว่าแววตาของเขาดูหม่นหมองมากเกินไปรู้สึกว่าเจ้าหญิงไดอาน่าน่าจะแบบดูสดใสกว่านี้
เศร้า อ่าแต่ character เขาดูได้นะ
แต่ character ได้ character ได้แต่แค่รู้สึกว่าเจ้าหญิงไดอาน่าน่าจะสดใสกว่านี้
น่ะ
อันนี้แบบดูแบบเฮียกูดูเจ้าหญิงไดอาน่าแล้วกูไม่เห็นความสุขอ่ะ
เศร้าตาม
กูจะ dark แทนอ่ะแต่คือเจ้าหญิงไดอาน่าเขาเป็นตัวแทนของความสุขเลยนะเว้ย
อ่า ฮะ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าบางทีเขาเลือก character มาพอรู้ปลายทางไง
อ่า
พอรู้ปลายทางก็เลยเลือก character มาแบบนี้
ถ้าจะเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งเธอก็เอาชนะแบบคริสตินบารันสกี้จาก The Gilded Age นิโคลบาราฮีจาก The Morning Show เกตาลีจาก The Morning Show เลสลี่แมนวิลจาก The Crown คาเรนพิตแมนจาก The Morning Show ฮอลแลนด์เทเลอร์จาก The Morning Show
มึงเล่นกันอยู่แค่เนี้ยไอ้เหี้ยมึงไปจัดรางวัลส่วนตัวเลยไหมชิงกันอยู่แค่เนี้ยคือเหมือนคนในรายการอะ
อืม
แบบเอ้ยรายการนี้มีใครบ้างวะมึงกูมึงกูมึงกูใครจะชนะวะก็มีแค่นี้แหละเพื่อน
ใช่
มีแค่นี้แหละ เหี้ยแต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะของดีจริงๆยังไม่ได้ดูนะครับเพื่อนคนไหนได้ดูแล้วเมนต์หน่อยนะ
อืม
ว่ามันดีแค่ไหนแต่เดี๋ยวคงต้องหาโอกาสไปดูแล้ว
ใช่ ว่านักแสดงของคุณภาพจัดเลย
แต่ไม่ได้ Subscribe Apple ไว้ดิ
อ๋อมันมีโปรใครซื้อ iPhone ใหม่ก็ได้ Apple TV ดูฟรี
นี่ Apple นี่ iPhone ใหม่เลยนะ
นี่ไง16เขาเพิ่งเปิดตัว
ชี้เอ้ย16ใครจะไปซื้อวะ
ใครซื้อ16เสร็จแล้วเนี่ยดูได้เลยเดี๋ยวมันแถม Apple TV ให้ฟรี
กูบอกเลยนะ Apple TV แม่งน่าสนใจกว่า iPhone 16อีกนะ
ซีรีส์คุณภาพเยอะอะแบบไอ้นี่ก็สนุกไอ้ Monarch Legacy
ไอ้นี่เห็นเขาบอกว่าไอ้นี่ก็ดีนี่ไอ้ที่เจสันมอโมเล่นอ่ะ
อ๋อซีรีส์ซี
บายอะไรปะที่เป็นตาบอดอ่ะ
เรื่องซีเนี่ยแหละ
เรื่องซีใช่ไหมซี
นะแต่ถ้าแนะนำใน Apple TV แนะนำก็คือ Ted Lasso ที่เป็นแบบชีวิตฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอะไรอย่างนี้สนุก
Apple TV นะครับลองไปซับกันได้
ซีรีส์คุณภาพเยอะ
ซีรีส์คุณภาพเยอะแต่ว่าโปรโมทกาก
ใช่
ในเมืองไทยไม่ค่อยรู้จัก
เงียบเลยฮะ
เงียบจริงเงียบจริง
อ่ะแล้วมาที่หมวดต่อไปครับหมวดซีรีส์ตลกซึ่งผู้ชนะรางวัลซีรีส์ตลกนี้ได้แก่เรื่อง Hacks ของ HBO ฮะ
เรื่องแฮกเกี่ยวกับอะไรนะต้น
มันเป็นเหมือนแบบเรื่องราวแบบเป็นดราม่าตลกเสียดสีของแบบคนสองวัยก็เป็นแบบพิธีกรคนหนึ่งเป็นเหมือนดาราตลกทอล์กโชว์อีกคนหนึ่งเป็นคนเขียนบทอย่างเงี้ยคนหนึ่งจะเป็นแบบวัย
อ่า
Gen baby boomer อีกคนหนึ่งก็เป็น Gen Z อย่างเงี้ยแล้วมันจะคุยปรึกษาชีวิตกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบด้วยความต่างระหว่างวัยมันจะมีอะไรที่มันเสียดสีกันได้เรื่อย
เห็นเขาบอกว่ากำลังจะเข้า HBO Go แล้ว 11 ตุลานี้นะครับ
ๆอืม
รอดูได้ซีรีส์น้ำดีที่ได้รางวัล
ใช่ ซึ่งก็เอาชนะซีรีส์อื่นอย่าง Abbott Elementary The Bear Curb Your Enthusiasm Only Murder in the Building Palm Royale Reservation Dog What We Do in the Shadow
ความจริงแล้ว What We Do in Shadow ดีมากนะ
อ่า
พี่ก็คิดอยู่ว่ามันไม่ชนะหรอวะพี่ดูว่า What We Do in Shadow นะครับค่อนข้างดีเป็นเกี่ยวกับแดคูล่า
อืม อืม
แต่ว่าจะฉายแดคูล่าหรือว่าแวมไพร์อะไรพวกนี้ในมุมมองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
พูดง่ายๆก็เหมือนแบบถ้ามึงเป็นแวมไพร์อ่ะมึงไม่เห็นเงาตัวเองในกระจกอ่ะแต่งตัวไง
อ่าฮะ อ๋อ ลำบากอยู่แล้วเนี่ย
แต่งตัวไง
จะจัดไพ่ก็จัดไม่ถูก
มึงจะแต่งตัวยังไงไอ้เหี้ยแค่พูดก็ฮาแล้วเหรอมันจะเป็น
เออ อ่ะ
งั้นจะเป็นงั้น
แล้วมาที่ดารานำชายตลกยอดเยี่ยมฮะได้แก่เจเรมี่อเลนไวท์จาก The Bear ซีซั่น2นะแต่ผมติดอย่างหนึ่ง The Bear มันตลกแบบใด
มึงเอาอะไรมั่งไม่เอาฟอเอาไว้ในดราม่ากูก็ปวดหัวแล้ว
แต่ The Bear นี่เป็นซีรีส์ทำอาหารที่แจกฟักให้คนดูจนอิ่มอ่ะ
เขาเรียกว่าทำแกงฟักเยอะ
ใช่ ซึ่งพี่เจเรมี่อเลนเนี่ยก็เอาชนะคนอื่นอย่างแมตต์เบอรี่จาก What We Do in the Shadow แล้วก็สตีฟมาตินจาก Only Murder in the Building มาตินช็อตจาก Only Murder in the Building แล้วก็ดีฟาโรบูนอาไทจาก Reservation Dog
ดีนะ
ส่วนดารานำหญิงตลกยอดเยี่ยมได้แก่จีนสมาร์ทจาก Hacks ฮะ
จากแฮกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนมันไอเนี่ยแหละนะ
ฮะ ดีจริงมันแบบออกแนว feel good หน่อยซึ่งเธอก็เอาชนะอย่างควินต้าบุนสันจาก Abbott Elementary อโยเอดิบิรีจาก The Bear เซเลนาโกเมสจาก Only Murder in the Building มายารูดอฟจาก Ruth คริสเตนวิกจาก Palm Royale ฮะ แต่มาที่สมทบตลกชายยอดเยี่ยมฮะก็คือคุณอีบอนมอสบาครัช จาก The Bear Season 2 คนนี้ก็คือที่จะรับบทเป็น The Thing ใน Fantastic Four
อ่า แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องจำหน้าเขาก็ได้เพราะเดี๋ยวพอไปเป็น The Thing ก็จำกันไม่ได้แล้ว
อ่า แต่ดูใน The Bear แกเล่นดีจริง
อ่า
โดยเฉพาะ EP Fox
The Bear นี่คุณต้นดูแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ฮะ
คุณต้นชอบมากหรือว่า
ชอบมาก
เดี๋ยวผมต้องไปหาจังหวะดูละ
ใช่มันจะแบบตัวละครของพี่แกเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบสุด
มันเกี่ยวอะไรนะ The Bear บอกคนดูไว้หน่อย
ก็คือเป็นการเปิดร้านอาหารร้านขายเนื้อที่มันค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ว่าความสนุกมันอยู่ที่ในครัวเพราะในครัวมันจะเดือดกันแบบด่ากันเป็นตายอ่ะ
อืม เอ้ยอันนี้จริงนะในครัวมันเดือดจริงนะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยพี่เคยทำในครัวอยู่บ้างทั้งที่ออสอะไรอย่างเงี้ยที่ทั้งครัวไทยครัวจีนแล้วก็ครัวฝรั่ง
อ่า อ่า อืม นะ
เชี่ยแม่งเดือด
ใช่
ถ้าใครไม่รู้ว่าเคยเห็นหนังตามในครัวไหมกอร์ดอนแรมซี่อ่ะในครัวแม่งเดือดอย่างนั้นเลย
อืม
แม่งด่ากันแบบระเบิดเถิดทงความกดดันมันสูงมากเวลาดูพวก MasterChef อะไรพวกนี้จะอินนิดนึง
อ่า ใช่
มันแบบนั้นเลยมันแบบโหน่าจะมัน
ใช่จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมซีรีส์มันแจกฟักให้คนดูเยอะ
โหไม่ต้องห่วงแม่งแจกกันเองอ่ะในครัว
กิน กินกันอิ่มอะ
ผมบอกเลยในครัวแม่งแจกกันเองตลอดเวลา
ใช่ฮะอ่าซึ่งแกก็เอาชนะคนอื่นอย่างแบบ Lionel Boyce จาก The Bear Paul W. Dow จาก Hack Paul Rudd จาก Only Murder in the Building Tyler James Williams จาก Abbott Elementary และ Bowen Yang จาก Saturday Night Live ฮะ มาที่ดาราสมทบหญิงตลกยอดเยี่ยมได้แก่ลิซ่าโคลอนไซยัสก็คือป้าทีน่าจาก The Bear ซีซั่น2เหมือนกันฮะ
ก็ The Bear อยู่ดี
ใช่ ซึ่งเอาชนะแคโรลเบอร์เนตจาก Palm Royale ฮันนาไอเบนเดอร์จาก Hacks จเนลเจมจาก Abbott Elementary ชาลิลลีลาฟจาก Abbott Elementary และ
ยังดีนะหลากหลายหน่อย
อืม
ไม่แข่งกันเองอยู่ไม่กี่คน
ใช่ แล้วก็มาริวสตีฟจาก Only Murder in the Building
ดีหน่อยหลากหลายนิดนึงหลากหลายนิดนึง
อืม ทีนี้มาที่หมวดต่อไปดีกว่าฮะ อย่างหมวด Limited and Anthology Series ยอดเยี่ยม
อ่ะหมายความว่าไงหมวดนี้
Limited Series ก็ประมาณว่าซีรีส์ที่มันจบในซีซั่นเดียวอะไรประมาณเนี้ย
คือพูดง่ายมาครั้งเดียว ดัง
ใช่ มีซีซั่นเดียวพอ
ตู้มเดียวจบ
ใช่ ส่วน Anthology ก็จะเป็นเหมือนซีรีส์ที่มีหลายซีซั่นแต่ว่าแต่ละซีซั่นจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนนักแสดงกันไปแบบ American Horror Story อะไรเงี้ย
เอาจริงปะมึงมาแบ่งหมวดหมู่ละเอียดอะไรตรงนี้วะทีแนวเนี่ยมึงมีแค่ดราม่ากับตลก
เออ
แต่เสือกมาแบ่งหมวดหมู่ละเอียดตรงเนี้ย
Limited อะไรเงี้ยเออ
ตรงแบบ limited เอ้ยซีรีส์เหมือนกันแต่คนละตอนเอ้ย
อืม
มึงมาละเอียดอะไรตรงนี้วะ
นั่นน่ะสิ
งงแม่งที่ไป
ซึ่งในหมวดนี้นะฮะรางวัลซีรีส์ยอดเยี่ยมได้แก่ Baby Reindeer ของ Netflix ฮะ
เช่บอกเลย Baby Reindeer เนี่ยของดีนะครับเรามีรีวิวไว้แล้วเปล่าวะ
ยังไม่มีอะ
เอ้ายังไม่มีเหรอแต่มีแค่แนะนำนี่หว่า
แต่แนะนำไว้เฉย
มีแค่แนะนำมีแค่แนะนำ Baby Reindeer ค่อนข้างดีนะครับเรื่องย่อเกี่ยวอะไรคุณต้น
ๆเหมือนดาราชายที่เหมือนโดน stalker สาวตามติดแบบน่ากลัว
เอาให้มันเป็นเขาเรียกว่าเรื่องของ stalker สาว
อืม
ที่ติดตามผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เริ่มทำลายชีวิตของผู้ชายคนนั้น
ซึ่งเป็นเรื่องจริงจากนักแสดงนำเลย
ใช่เป็นเรื่องนักแสดงนำเนี่ยคือคนที่โดนจริงๆ
ใช่
แล้วก็เกิดคดีความฟ้องร้องกันจริงๆแล้วก็เอามาเล่าให้เราฟัง
อืม ใช่ฮะ ซึ่งดารานำชายของหมวด Limited Series ยอดเยี่ยมได้แก่ริชาร์ดแก๊สจาก Baby Reindeer ฮะ ก็น่าจะอิน
น่าจะอินคนต้องให้แหละคนต้องให้แหละมึงเอาเรื่องจริงมาเล่าเนี่ยคนต้องให้คนบอกโอ้มึงอิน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 
อืม ซึ่งแกก็เอาชนะแมตต์โบเมอร์จาก Fellow Traveler จอห์นแฮมจาก Fargo ทอมฮอลแลนเดอร์จาก Ford Capot vs Swan แล้วก็แอนดรูว์สกอตจาก Ripley ส่วนดารานำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่โจดี้ฟอสเตอร์จาก True Detective Night Country
โจดี้ฟอสเตอร์ที่คนที่ผมรักที่สุดนั่นเอง
ตอนนี้มาเป็นทรงป้าแล้ว
แต่เขาแก่แล้วเขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว
<laughs> ใช่
True Detective นี่น่าจะเป็นตอนตอนถูกปะ
เป็นเหมือนanthology
ก็คือซีรีส์ซีซั่นนี้ไม่เกี่ยวกับซีซั่นอื่น
ใช่
ใช่
จะแยกๆกันไป
เพราะว่า True Detective ในความทรงจำของเพื่อนๆหลายคนน่าจะ ไม่ต่างกันมาก
อืมอเล็กซานดรา
ไม่ต่างกันมากกูบอกเลย ทุกท่านน่าจะเคยผ่านตา True Detective มาแล้วแต่ว่าไม่เคยดูกันสักคน
<laughs> ใช่ น่ะ ต้องลองดูแล้วเป็นซีรีส์แนวสืบสวนที่สนุกเลย
ก็ดูแล้ว
อ่า
ก็ดูแล้ว
ดูตอนเดียว
ดูไม่กี่ฉาก
อ๋อ
ดูไม่กี่ฉาก แต่ว่าเป็นซีรีส์น้ำดีเรื่องหนึ่งเลยนะแต่ว่าพอดีมันโดดเด่นเกินไป
ใช่ <laughs> อืม
ใช้ได้
ซึ่งคุณโจดี้ฟอสเตอร์เนี่ยก็เอาชนะ คู่แข่งคนอื่นอย่างคนแรกก็คือบีลาสันจาก Lesson in Chemistry
บีลาสันนะ
เออ
ชื่อนี้ไม่ชอบเลยวะ
<laughs> แล้วต่อมาคือจูโน่เทมเพิลจาก Fargo โซเฟียเวอร์การาจากกิเซลดานาโอมิวัตจากฟอยคาโปส vs The Swan ส่วนดาราสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ลามอนมอริสจาก Fargo ซีซั่น5ฮะ
ฟาโก้อย่างนั้นเหรอ
ก็ Fargo มันจะ feel แนวแบบซีรีส์อาชญากรรมดราม่าตลกร้ายฮะที่มันจะแบบจิกกัดสังคมความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นเหมือนซีรีส์ที่ต่อยอดจากหนังของพี่น้องโคเอนมาเงี้ยฮะ
เพื่อเป็นแนวจิกกัดสังคม
ใช่ อ่ะ แล้วซึ่งแกก็เอาชนะคู่แข่งคนอื่นอย่างโจนาธานไบลี่จาก Fellow Traveler โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์จาก The Sympathizer ทอมกูดแมนฮิลจาก Baby Reindeer จอห์นฮอกจาก True Detective Night Country เลวิสพูแมนจาก Lesson in Chemistry ทริสวิลเลียมจาก Ford Capote vs The Swan นะ แล้วมาที่สมทบหญิงยอดเยี่ยมนะฮะก็คือคุณเจสสิก้ากันนิงจาก Baby Reindeer
ก็คือตัว Stalker ของ Baby Reindeer นั่นเองนะครับ
ใช่ ทำเหมือนอยู่นะที่แบบ
Baby Reindeer หาดูได้ใน Netflix นะอย่าลืม
ใช่
แต่ว่าถึงนะ
อืม
ขนาดที่เราไปหาตัวจริงมาแล้วก็ดูแล้ว
เทียบแบบเชี่ยเหมือนจัด
เชี่ยเหมือนจัดและลักษณะท่าทางดูน่ากลัวจริง
ใช่แบบเล่นดีมาก
แล้วดูแบบ คือต้องบอกก่อน Baby Reindeer เนี่ยหลายคนอาจจะมอง Stalker มันแบบคนบ้า
อืม
คนโง่คนหนึ่งแต่ว่าเขาแสดงออกมาได้ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ครับแบบฉลาดมาก
มัน มีความคิดมีความฉลาด
วางแผนมาอย่างดี
คือไม่ใช่คนโง่แค่ป่วย
อืม ใช่
แค่ป่วยเฉย
แค่รู้สึกว่าตัวละครเขาคุกคามได้อะแบบ
คุกคามได้จริงแบบ
แค่เราดูเรายังรู้สึกแบบกลัวเขาเลยอะ
น่ากลัวน่ากลัวจริง
แล้วถ้าแบบคนที่โดนจะรู้สึกยังไง
ใช่ใช่เล่นได้ดีมากนะเล่นได้ดีมาก
ใช่ ซึ่งเธอก็เอาชนะคู่แข่งคนอื่นอย่างดาโกต้าแฟนนิงจากริปลีย์ ลิลลี่แกสโตนจาก Under the Bridge อาจารย์นาโอมิคิงจาก Lesson in Chemistry ไดแอนเลนจาก Floyd Capote vs. The Swan นาวาเมาจาก Baby Reindeer และคาร์ลี่เลสจาก True Detective อ่ะมาที่หมวดต่อไปกันดีกว่า หมวดนักแสดงรับเชิญยอดเยี่ยมอะ
อ่ะ
หมวดนี้ก็คือ The Bear เหมาหมดเลยอะจากตอนเดียวด้วย
สัตว์เอ้ย
ตอนเดียวเหมาคู่เลย ส่วนผู้ชายคือจอห์นเบอร์นเทลจาก The Bear ก็คือแกคือพี่ Punisher ฮะ
เข้าใจพี่ Punisher
แล้วก็ส่วน
เอ้ย Punisher คนไหน
คนล่าสุด Netflix อ่ะ
โอเค Punisher มีได้ไม่กี่คนหรอกนะแต่
เออ
Blade มีได้คนเดียวเท่านั้น
ใช่
เอ้ยแต่กลิ่น Blade นี่ชัดเริ่มชัดแล้วนะว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆน่าจะเป็น
อืม อืม
Blade คนเดิม
ใช่
มีทรงสูงละ
ก็ต้องรอดูกันอีกทีเขาว่าเขาประกาศยืนยัน
เขายืนยันใช่
ส่วนนักแสดงรับเชิญหญิงยอดเยี่ยมก็คือป้าเจมี่ลีเคอร์ติส จาก The Bear ซีซั่น2อะซึ่งทั้งสองเนี่ยก็คือได้จากตอน Fishes
The Bear มันมีกี่ซีซั่นแล้วนะ
ตอนนี้มี3อะ
มี3แล้วเหรอ
ใช่
ต้องไปดูแล้วว่ะดูได้ไหนๆนะ The Bear
Disney Plus เลย
Disney Plus โอเคได้
ใช่ซึ่งตอนนี้ดีจริงเป็นเหมือนตอนธรรมดานั่งกินข้าวในครอบครัวแต่รู้สึกถึงความอดอัดความ อัดอั้นอ่ะแล้วก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันโตมาถึงด่ากันอ่ะ
The Bear นี่อยากดูเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวรอหาเวลาดู
อืม แล้วก็มาที่สาขาต่อไปก็คือผู้กำกับยอดเยี่ยม ก็คือมาที่หมวดซีรีส์ดราม่าก่อนนะฮะก็คือ
พอพูดเรื่องหมวดแล้วกูแบบปวดหัวว่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันต้องพูดเรื่องหมวดก็ได้ มึงจับทุกอย่างมาไว้อันเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
มึงจะพูดเรื่องหมวดทำไมวะไอ้เหี้ยมันไม่จับทุกอันมารวมกันอยู่แล้วอ่ะ มา
ก็คือคนชนะก็คือเฟเดริก อีโอโทเย่ครับจากซีรีส์ Shogun episode Crimson Sky อ่ะ
ก็ Shogun อะนะแต่ว่า Shogun นี่มันตอนละชั่วโมงเลยนะเว้ย
อืม
เชี่ยคือเอ้ยแต่จะมีปัญหาอะไรกับ Shogun วะซีรีส์อย่าง Ring of Power กูยังมานั่งไล่ดูจนจบได้ 8 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
Shogun ไม่น่าลำบากเนอะ Shogun น่าจะไหวอยู่
นะเออ ซึ่งแกก็เอาชนะคนอื่นอย่างแบบสตีเฟนดาวรีจาก The Crown แล้วก็คุณ มิมิเลเดอร์จาก The Morning Show
อ่านผิดขออภัยด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ฮิโรมูราอิจาก Mr. and Mrs. Smith ซอล เมสไตจาก Slow Hot แซลลี่ริชาร์ดสันไวฟิลด์จาก Winning Time
คือแข่งกันดูเดือดอยู่นะ
ใช่ อันนี้เป็นแบบผู้กำกับเลย
ไม่แต่ว่าเป็นพอเป็นผู้กำกับเป็นตอนๆเงี้ยพี่ว่าจะแข่งกันดูเดือดก็ไม่แปลกหรอก
ใช่
เพราะบางทีซีรีส์มันอาจจะเหี้ยแต่ว่า
มันดีอยู่ตอนเดียวอะไรเงี้ยโดดมา
แต่ผู้กำกับมันสามารถทำให้ดีได้ไง
ส่วนสาขาซีรีส์ตลกก็ได้เป็นของคริสโตเฟอร์สโตเรอร์จาก The Bear
สรุป The Bear นี่มันตลกแค่ไหน
มันเป็นตลกร้ายมันก็มีขำอยู่บ้างแต่ผมรู้สึกว่ามันดราม่าหนักกว่าตลก
ปวดหัววะมึงเอาพี่ก็คิดอยู่ว่า The Bear เคยตามอยู่
อืม
แล้วมันเป็นซีรีส์ที่หนักดังทางดราม่านะ
เดือดใช่
มึงเอามาไว้ในตลก
ก็เห็นผมเห็นฝรั่งแซวกันว่า The Bear เป็นขี้โกงมาอยู่โหมดเนี้ย จะได้ไม่ต้องชนกับ Shogun
เออจริงเหมือนแบบเหมือนแบ่งรางวัลกันอ่ะเออ
อ่า จะได้แบ่งกันเยอะ
ใช่ใช่นี่เห็นด้วยเห็นด้วย
ๆซึ่งคุณคริสโตเฟอร์นี่ก็ได้จาก EP Fishes นะฮะก็คือที่ EP นี่นั่งกินข้าวกันที่ได้รางวัลนักแสดงรับเชิญยอดเยี่ยมด้วย
อืม
ซึ่งก็เอาชนะคนอื่นๆจาก Randall Ihon จาก Abbott Elementary Ramy Youssef จาก The Bear กายริชชี่จาก The Gentleman ลูเซียอเนโลจาก Hack มารีลุยเบลลี่จาก The Mrs. Pat Show อ่ะแล้วก็มาที่หมวดต่อไปกันนะฮะ ก็คือ Limited Series ผู้กำกับยอดเยี่ยมก็คือ คุณสตีเวนเซเลียนจากซีรีส์ Ripley ฮะ
ซีรีส์เรื่องนี้พี่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่เห็นว่าหาดูได้ใน Netflix ถูกป่ะ
ใช่เป็น Limited ของ
เออ
Netflix
ใช่แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐีคนหนึ่งว่าจ้างผู้ชายคนหนึ่งเดินทางไปอิตาลีเพื่อตามหาลูกชายเออเพื่อตามลูกกลับบ้านอ่ะ
อืม อ่า
แต่เขาว่าพอไปตามหาแล้วกลับกลายเป็นเรื่องซับซ้อน
อ่า
ซ่อนเงื่อน
ใช่
แล้วมีเขาเรียกว่าฆาตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ซึ่งไอตัวซีรีส์นี้เขาทำเป็นแบบภาพแนวขาวดำด้วย
คือเขานิยามเรื่องนี้ว่าอะไรรู้ป่ะนี่เห็นจากช่องหนึ่งเขาบอกว่านักฆ่าคนบ้าหรือศิลปิน
อืม
น่าสนใจนะน่าสนใจนะน่าสนใจนะ
นะ อืม
อืม
แล้วก็ซึ่งแกก็เอาชนะคนอื่นๆอย่างเวโรนิก้าโทฟิลสกาจาก Baby Reindeer โนอาฮอลลี่จาก Fargo กุสแวนซองจากฟอยคาโปสเวอร์ซัสเดอะสวอนมิลิเซนเชลตันจาก Lesson in Chemistry อิซาโลเปสจาก True Detective ฮะ
ก็แปลกเหมือนกันนะที่เอาชนะ Baby Reindeer ได้
ใช่แต่ว่าต้องมีดีแน่นอน
อืมเพราะพี่คิดว่าในนี้ Baby Reindeer น่าจะ peak ละ
ฮะ
แต่ชนะ Baby Reindeer ได้นี่น่าสนใจอยู่
ใช่อ่ะแล้วก็มาที่ บทอันสุดท้ายแล้วกันก็คือเขียนบทยอดเยี่ยมอะ
อ่ะ
อันนี้เขาก็จะให้เป็นตอนๆของซีรีส์เหมือนกันว่าตอนไหนมันดูบทยอดเยี่ยมที่สุดอย่างซีรีส์ดราม่านี่ก็คือเป็น Slow Horse EP Negotiating with Tiger แล้วส่วนมาของ comedy ก็จะเป็น Hack Episode Bulletproof
เอ้ย Slow Horse นี่มันเรื่องมันไงวะ
มัน feel เหมือนแนวสายลับสืบสวนสอบสวนหน่อยอันนี้จะอยู่บน Apple TV เล่นโดย
Apple TV ครับ
แกรี่โอแมนสนุกอยู่อะ
Apple TV นี่ เข้าชิงเยอะมากเลยนะ
ใช่เขาลงทุนกับซีรีส์สูงมาก
อืมแต่ไม่ดังนะ
ใช่เขาลงทุนแต่ production แต่เขาไม่ลงทุน
แต่ต้องไปเช็คกระแสหน่อยว่ามันไม่ดังแค่ในไทยหรือเปล่า
อาจจะยัง
ไม่ได้ตามเหมือนกันเพราะว่าอย่างซีรีส์ บางเรื่องเงี้ย
อืม
ซีอะไรเงี้ยในเมืองนอกค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะ
ใช่
เออแต่ว่าในไทยไม่เห็น
คุณภาพเยอะของ
อืม
Apple
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องลองเช็คดูหน่อยว่า ในต่างประเทศเขาคิดยังไงกับ Apple นะ
อ่า ใช่ฮะแล้วก็มาอันสุดท้ายก็คือ Limited Series บทยอดเยี่ยมก็คือ Baby Reindeer ของคุณริชาร์ดแกต
ไม่แปลก
อืม
เอามาจากเรื่องจริง
ใช่
เล่ายังไงก็สนุกปาก
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรางวัล Emmy Award
ประมาณนี้อ่ะคุณต้นคิดยังไงบ้างกับรางวัลในครั้งนี้
ก็เราคิดว่ามันเป็นซีรีส์ตัวเต็งที่ว่าจะได้ก็ได้อะไรเงี้ยก็จะมีพลิกล็อกหน่อยก็ตรงแบบตลกยอดเยี่ยมที่คิดว่าแบบ The Bear อาจจะนอนมาอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นแฮกได้ไป แต่แฮกนี่เหมือนเคยได้มาก่อนแล้วมั้งซีซั่นก่อนๆอะไรอย่างงี้
แฮกนี่ก็น่าสนใจนะที่เป็นเรื่องการบวกกันระหว่างคนเก่าคนรุ่นเก่ากับคน Gen Z เงี้ย
ใช่
น่าสนุกอยู่นะ
เขาบอกว่ามันยาวๆแบบดู feel good อยู่แต่ก็พร้อมเสียดสีไปด้วย
feel good และเสียดสี
ใช่
คนเราชอบอยู่แล้ว พี่คิดว่ารางวัลรอบนี้ก็ชัดเจน
อืม
Shogun แดกเรียบ
ใช่ซึ่งค่ายที่ทำแบบ ไอ Shogun นี่คือ Fx เนี่ยก็ทำ The Bear ด้วยก็เรียกว่าเป็นเหมือนค่ายทำซีรีส์ตึงๆอ่ะ
เก็บหมด
ใช่
เก็บหมด
เป็นค่ายที่ตึงของซีรีส์เลยอ่ะ
น่าจับตามองจริงน่าจับตา
ใช่ฮะ
ก็ประมาณนี้ครับผม
อืม
มาพอขำๆกรุบกริบกรุบกริบกันวันนี้
ใช่ฮะแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้เราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ได้ครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เราดูซีรีส์เรื่องไหนแล้วเราชอบอะไรยังไงทิ้งก็คอมเมนต์ไว้คุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ